สวัสดีครับ อยู่กับช่อง oleme สอง ครับ วันนี้ก็มาพบกับหัวข้องานออกแบบเหมือนเดิมครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไป อ่า ไปชมครับว่าวันนี้ คุยเรื่องออกแบบภายใน ว่าห้องรับแขกครับ กว้าง สี่ เมตร มันจะมีความสูงฝ้ากี่เมตรดีครับ ระหว่าง สองเมตรห้าสิบ แล้วก็ฝ้าสูง สาม เมตร และฝ้าสูง หก เมตรครับ ว่า ฝ้าระดับสูงเท่าไหร่ถึงจะเหมาะกับห้องรับแขกครับ ห้องรับแขกกว้างประมาณ สี่ เมตรคูณ สิบ เมตรครับ เดี๋ยวนี้ผมพาทุกคนไปดูกันว่า ดูตัวอย่างว่า ควรจะ ใช้ความสูงฝ้าเท่าไหร่ ห้องถึงจะออกมาสวย ครับ โอเคครับไงเดี๋ยวไปดูกันครับ อ่านี่ก็เป็นความสูงครับ ฝ้า สองเมตรห้าสิบ นะครับ ห้องรับแขก ถ้าเรา ใช้ฝ้า สองเมตรห้าสิบ ความสูง ก็จะประมาณนี้นะครับ วัดให้ดูครับ อ่านี่ครับ สองเมตรห้าสิบ ห้องกว้าง สี่ เมตรนะครับ อ่า ถ้า ถ้าพื้นที่จำกัดเนาะ บางบางที่อ่ะ บางบางบ้านอาจจะเป็นบ้านเก่า ถ้าเราปรับปรุงแล้ว drop ฝ้าขึ้นไปไม่ได้ ก็ใช้ความสูง สองเมตรห้าสิบ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ พัดลม ประมาณนี้ อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูต่อไปไปดูฝ้าครับ ความสูง สาม เมตร ก็จะเป็นมาตรฐานส่วนใหญ่ก็จะ สาม เมตรครับ บ้านพักอาศัย ก็จะประมาณนี้ครับ อ่า เลื่อนมาเป็นฝ้าสูง สาม เมตรนะครับ ห้อง ห้องเท่าเดิม ความกว้างห้อง สี่ เมตรเท่าเดิม แต่ฝ้าเรา มีพื้นที่เนาะ เราได้ ได้ฝ้าสูงหน่อย สาม เมตร โอเค ก็ ก็รู้สึกว่าจะดูโปร่งโล่งขึ้นนะครับ นะครับ ส่วนใหญ่บ้าน บ้านเดี๋ยวนี้ก็จะประมาณ สาม เมตรนะครับ ฝ้า เพราะว่า floor to floor ก็ สามเมตรห้าสิบ ที่เหลือ drop ลงมาเป็นคานเป็นอะไรก็จะเหลือฝ้า ฝ้าอยู่ประมาณ ความสูงได้ สาม เมตร อ่า ก็จะประมาณนี้ครับ feeling โอเค เดี๋ยวเราจะไปดู อ่า พื้นบ้าน บ้านพื้นที่ที่แบบว่าสามารถแบบ open space ขึ้นไปได้ ก็คือใช้ฝ้าสูงได้เลย หก เมตรจะเป็นยังไงเนาะ อ่า โอเค อ่ะ ดูกัน สำหรับห้องรับแขกที่สามารถ เบิ้ลฝ้าไปได้สูง หก เมตร นี่ครับ อันนี้ เหมือนเดิมครับ ห้องกว้าง สี่ เมตรเท่า เท่ากัน แต่ แต่บ้านเขาสามารถเบิ้ลฝ้าขึ้นไปได้ หก เมตร ก็จะออกมา ดูสูงโล่งโปร่งมากเลยนะครับ อืม อันนี้ก็เหมาะสำหรับบ้านที่แบบว่าเออเรา เราดีไซน์เนาะออกแบบแล้วก็สามารถ สามารถเปิดชั้นสองได้ Open Space ไปเลยให้มันเป็นเป็นห้องรับแขกข้างล่างเป็นห้องนั่งเล่นพักแขก ก็จะได้แบบ ช่องที่สวยมากนะอืม อันนี้ก็เป็น เกร็ดแนะนำความรู้นะครับสำหรับใครที่ จะออกแบบบ้านใหม่หรืออะไรควรควรจะ ถ้ามีพื้นที่เหลือเฟือนะสามารถทำทำห้องรับแขกให้ Open Space แบบนี้ขึ้นได้ก็ดีครับ ก็จะได้แบบ ห้องโปร่งโล่งมากหรือจะใส่กระจกฝั่งนี้เปิดรับแสงแดดแสงอาทิตย์ก็โอเคเลย อ่า โอเคครับ อ่าอันนี้ก็ไปลองตัดสินใจดูนะครับว่า ท่านใดจะชอบแบบไหนนะ ยังไงก็ขึ้นอยู่งบประมาณด้วยนะ งบประมาณในการออกแบบด้วยครับ โอเค อันนี้ หกเมตรอ่าเดี๋ยวไปดู ย้อนกลับไปดูใหม่ นี่สำหรับ ผมเอามาไว้ใกล้ดีกว่าอ่ะ เทียบเลย ปึ๊บ อ่ะโอเค สรุปกันครับ อ่าสรุปครับนี่ก็ เป็นงานออกแบบภายในครับ ในการ ในการเราดีไซน์ความสูงฝ้าระหว่าง อันนี้ฝ้าสองเมตรห้าสิบครับ อันนี้ความสูงฝ้าสามเมตร ส่วนนี้ความสูงฝ้าหกเมตรครับก็ จะออกมา feeling ต่างกันมากเลย ได้ space ที่แตกต่างกัน ผมว่าอันนี้ก็ดูโอ้โถงอลังการ หรูหรามากโอโถงมาก แต่ก็ต้องแลกมาด้วยพื้นที่ที่สิ้นเปลืองนะครับ ก็สำหรับบ้านที่ดีไซน์นะ นี่แหละครับทำไม ทำไม เหตุผลว่าทำไมถึงต้องจ้างสถาปนิกหรือจ้าง interior ออกแบบนะเพื่อเราจะได้เห็นภาพก่อน ครับในการออกแบบ อ่ะโอเคมาสรุปกันครับ โอเคครับนี่ก็เป็นหัวข้อสำหรับ ข้อคิดแนวทางในการออกแบบนะครับ นี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมถึงต้องจ้างสถาปนิกออกแบบหรือว่าต้องจ้าง ครับอ่า interior ออกแบบครับ เพื่อเราจะได้เห็นหน้าตาเนาะเพื่อเห็น space เห็นที่ว่าง เห็นภายในเพราะว่าบางท่านอาจจะไม่เคยใช้บริการสถาปนิกเนาะ ก็ออกแบบไปซื้อแบบเลย ไปขอแบบตามอบต.หรือว่า เจ้าของบ้านให้ผู้รับเหมามาทำเลยขึ้นเสาเลยอะไรเงี้ยทำทำไปเลยซึ่ง เราไม่เห็นภาพความสวยงาม ไม่เห็นภายใน ไม่เห็นช่องแสงสเปซภายในที่ว่างภายในนี้ ก็ ก็ได้บ้านไม่ถูกใจเนาะแต่ท่านใดที่ ท่านใดที่ ลงทุนเนาะจ้างสถาปนิกมาออกแบบทำ ทำตัวอย่างให้ดูเนาะก็จะได้บ้านแบบนี้ครับ ก็จะได้เราที่เรา สามารถเลือกตัดสินใจได้ครับ โอเค ท่านใดสนใจจะ ออกแบบ หรือว่าอยากได้บ้านที่ถูกใจนะก็ติดต่อได้ครับพวกเราครับสถาปนิกทุกคนเลย ไม่เป็นของผมก็ได้ทุกคนที่จบสถาปนิก interior เนี้ยก็สามารถติดต่อได้ครับ หรือติดต่อจ้างผมก็ได้นะครับ เบอร์เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ครับเจ็ด สี่ ห้า ห้า เก้า สี่ สี่ครับ โอเค อันนี้ก็เป็น คอนเทนต์ หนึ่งนะครับเดี๋ยวต่อไปมีคอนเทนต์อะไรก็จะเอามารับอัปเดตรับให้ชมอีกครับโอเคครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับท่านใดอยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับบ้านนะ ว่า อยากถามข้อมูลเกี่ยวกับบ้านส่วนไหนก็คอมเมนต์มาได้นะเดี๋ยวผมจะ ค่อยทำคอนเทนต์ อธิบายให้ชมกันนะครับ โอเค งั้นคลิปนี้ลาไปก่อนครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ